สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะเขาบอกจะแล้วข่าวด่วน FC ถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับ ให้ด้วย FC ครับ เรื่องนี้นิทานเรื่องนี้มันครับทุกท่าน เอาแล้วครับ ออกมาเปิดรับบริจาคแล้วนะครับ ใครจะเป็นเจ้าภาพกระเบื้อง ใครจะเป็นเจ้าภาพต้นเสา ใครจะเป็นเจ้าภาพอะไรก็นะ ไม่สนใจ ใครจะว่าเราขอทานยังไง ใครจะว่าเราไงไม่สนใจ เพราะทุกวันนี้มันก็ด่าเราอยู่แล้วนะครับ นะครับ เอาเป็นไงจนได้แล้วเห็นไหม เข้าทางเลยครับ ผมบอกแล้วว่า ดำในชาเรื่องนี้มันจ้องจังหวะอยู่แล้ว มันหาจังหวะนี้อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายก็มานั่งไลฟ์สดรีวิวบ้าน ขอตังค์ ก็มีพี่สระแอคนหนึ่งนะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะ อีดำขอบคุณใหญ่เลย อีดำขอบคุณใหญ่เลยนะ มีแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นปูกระเบื้อง ดำพูดนะ มีแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นปูกระเบื้องนะ ออกมานั่งรีวิวบ้าน ออกมานั่งเห็นแล้วแบบสมเพชมากเลย ผมโคตรสมเพชผู้หญิงคนนี้จริงๆ เอาบ้านมาหากิน เอาบ้านมาทำคอนเทนต์ เอาบ้านมาแบบว่า ผมเห็นแล้วแบบรู้สึกว่า ผู้หญิงนี้แม่งร้ายนะ ร้ายมากอ่ะ คือหากินช่วงนี้โกยอะไรได้กูโกยก่อน กูไม่สนใจใคร กูจะโกยก่อน กูจะเอาก่อน กูไม่แคร์ใคร กูไม่สนใจโลก กูไม่อะไรใครเลยนะ กูไม่สนใจใครเลย กูไม่แคร์ใครนะ ใครจะว่ากูไงกูไม่สนใจ มึงจะไปสนใจใครดำเพราะมึงหน้าด้านอยู่แล้วนี่ จริงไหมล่ะ บ้านหลังนี้นะ ถ้าไม่ได้เงินขอทานจากแม่ๆนะ ไม่เสร็จ จริงๆ อีดำไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จแม้แต่อย่างเดียว ทุกคน ไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จแม้แต่อย่างเดียว เชื่อผมไหมนะ นะ เชื่อผมไหมล่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้โดนคดีศาลมีอัยการคำสั่งก็เริ่มรู้สึกว่า ต้องเร่งและเร่งหาเงินแล้ว ตอนนี้เร่งหาเงินเร่งขอทานแล้ว เพราะว่าต้องใช้เงินและต่อสู้คดีแล้ว ถ้ายังมีเวลาอีกประมาณ3 เดือน ในการหาเงินถ้าศาลมีคำตัดสินว่าลงนะครับ ถ้าศาลมีคำตัดสินว่าลง ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องเสียค่าปรับ แล้วค่าปรับก็หลายแสนน่ะ รายกี่หมื่นนะรายละกี่หมื่นนะ ลองคิดดูว่าไร่ละกี่หมื่น ตีไปไร่ละ 50,000 5 ไร่ก็ 250,000 แล้วอันนี้ค่าปรับนะ นี่แค่ค่าปรับนะ แล้วค่าเสียหายล่ะ ดินขุดไปเท่าไหร่ ต้นไม้กี่ต้น หนักนะครับ หนักเลยนะครับผมบอกไว้ให้ว่าหนักเลยนะครับ ที่5 ไร่ใกล้เขาเหลียงซานเนี่ยทำอีดำพังได้เลยนะครับ ผมพูดแค่นี้แหละว่าที่5 ไร่เนี้ย สามารถทำอีดำพังได้เลยนะครับ จริงๆ เพราะฉะนั้น FC ครับ ตอนนี้คือทางเดียวของดำที่อยู่รอดคือขอทาน เอาบ้านมาขอทานเอาบ้านมาหากินสุดท้ายก็เอาบ้านมาหากินจนได้เห็นไหมล่ะครับ มานั่งไลฟ์สดใครจะทำใครจะร่วมก็แล้วแต่เลยค่ะนะ คือสรุปบ้านหรือศาลาวัด ฮะบ้านหรือกุฏิพระ เปิดรับบริจาคเหมือนกุฏิพระไปเลยเนาะ หรือกุฏิหรือกุฏิแม่ชี หรือกุฏิแม่ชี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยครับเอาบ้านมาหากินเอาบ้านมาทำคอนเทนต์ เอาบ้านมาแบบว่าแบบ นะครับ เหนื่อยใจครับ ผู้หญิงคนนี้ทำทุกวิถีทางขอให้กูได้เงิน จะขอทานหลังบ้านจะอะไรกูไม่สนใจขอให้กูได้เงิน กูไม่แคร์ใคร กูไม่แคร์โลกกูไม่สนโลกขอให้กูได้เงิน นะครับนี่คือ นิสัยสันดานของอีดำ หน้าด้านครับ หน้าด้านหน้าทนจริงๆผู้หญิงนี้สุดๆอ่ะไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดคือสุดๆอ่ะ สุดในรุ่นอ่ะ นะครับ จริงๆเพราะฉะนั้นตอนนี้สิครับคือทางเดียวที่จะอยู่รอดก็คือ เอาบ้านมาหากินให้ซีโอนตังให้ว่าจะเอาเงินทำบ้านสุดท้ายก็ไม่ได้ทำครับ บ้านหลังนี้ชาติหนึ่งก็ไม่เสร็จครับทุกท่าน นะครับ บ้านนี้ชาติหนึ่งก็ไม่เสร็จเสร็จไม่ได้ เสร็จแล้วจะเอาหลอกเงินเอาวิธีไหนหลอกเงิน FC ล่ะมันเสร็จไม่ได้ เสร็จแล้วจะเอาไงจะ หลอกเงิน FC ยังไงเงินเข้าเป๋ายังไงมัน ไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ นะครับมันไม่ได้อ่ะ นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับ พวกเราบรรดาแม่ๆทั้งหลายก็โอนกันไป ตกเป็นเหยื่อกันไป ไม่จบไม่สิ้น ผมบอกเลยว่าไม่จบไม่สิ้นครับเรื่องนี้ นะครับไป อะไรมาส่ง ครับ โอเคครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ ผู้หญิงคนนี้หากินไปเรื่อยครับ หากินแบบน่าอึดน่าทนอะ ผมไม่เคยเจอผู้หญิงแบบด้านขนาดนี้ ด้านจริงนะครับ ไม่เคยเจอใครแบบว่า แบบนี้มาก่อนอะ จริงๆ นะครับ เกินจะบรรยายทุกท่าน ผมเกินบรรยายจริง เกินเยียวยา ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องแม่งก็โอนเข้าไป อีสระแอก็โอนเข้าไปนะครับ บ้านนี้มันเป็นบ้านที่หาเงินของมันจริงๆ นะครับ เอาบ้านมาขอทานจริงๆ ชาติหนึ่งแล้วก็ยังไม่เสร็จ เสร็จไม่ได้ บ้านที่เสร็จไม่ได้ เสร็จมันก็จะไม่มีเงินไง บางทีบ้านเนี้ย FC โอนตังมาให้จนเสร็จแล้ว แต่ก็เอาเงินไปใช้อย่างอื่นหมด จริงๆ นะครับ บ้านอย่างเงี้ยนะครับ คนนู้นโอนให้ คนนี้โอนให้ จนบ้านเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าอีนี่เอาเงินไปทำอย่างอื่นไง ไม่ยอมเอาเงินมาทำไง ก็บอกว่ายังไม่เสร็จ ก็มันจะเสร็จได้ยังไง ก็มึงเอาไปใช้อย่างอื่น เอาเงินไปเก็บ โอนมาให้ก็เงินไปเก็บ มันจะไปเสร็จได้ไง FC มันเสร็จไม่ได้นะครับ แม่งคือแบบมานั่งหน้าด้านมากเลย มานั่งเยาะเย้ยคนอื่นด้วย นั่งไลฟ์สดเยาะเย้ยคนอื่น เยาะเย้ยคนอื่นนะครับ นี่คือสันดานของมัน ใน FC เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยัง เห็นกันหรือยัง ผู้หญิงนี่แม่งสุดยอดเกินเยียวยา ผมไม่เคยเจอแม่งแบบ แม่งพอๆ กันอะ ผมดูทรงแล้วนะ เกินเยียวยาครับทุกคนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ นิทานครับ